สำหรับผู้หญิงค่ะทุกคนอยากจะบอก ในเรื่องของอาหารเสริม ผู้หญิงทุกคนน่ะในวัย 40 อัพ 50 อัพอ่ะ สิ่งหนึ่งที่เสาะแสวงหาก็คือคำว่าคอลลาเจนค่ะ วันนี้ คุณนิกกี้ลงตัว ได้ดื่มกาแฟที่มีคอลลาเจน คอลลาเจนจะทำให้ผิวพรรณโดยเฉพาะ 40 อัพเนี่ย ผิวพรรณที่ดีขึ้น และอีกส่วนหนึ่งนะคะ บริเวณเนี้ยเมื่อก่อนนี้ฝ้าเต็มเลย แต่วันนี้ได้ดื่มในกาแฟเนี้ย มีนะคะเมล็ดองุ่น เมล็ดองุ่นก็ไปช่วยในเรื่องของทำให้ ฝ้านะคะ หายไปอีกโอ้ยอะไรทำไมจะดีขนาดเนี้ย คุณมีดื่มหรือยัง กาแฟแม่มดค่ะทุกคน ดื่มนะ รักตัวเอง ดูแลตัวเอง อย่าให้ใคร เรียกว่า ป้านะคะทุกคน โอเคไหม จัดเลย จัดเลยค่ะ แก้วโปรดจัดเลย โอเคค่ะ